สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาชมบรรยากาศงานบุญบั้งไฟนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟที่ตำบลท่าอิบุญนะครับ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นงานที่จัดได้ใหญ่พอสมควรนะครับ เสียดายนะครับ ผมมาไม่ทันเวลาแห่นะครับ ก็โอกาสหน้านะครับ ผมก็น่าจะมาให้ทันนะครับ ก็ปีหน้านะครับ ได้ดูเต็มรูปแบบแน่นะครับ สำหรับตำบลท่าอิบุญนะครับ ปีนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ก็มาดูกันเลยครับ
ครับ สำหรับการรำ สำหรับโซนที่ 1 อย่างที่เรียนไปนะครับ หมู่ 1 ผู้ใหญ่ชลดา คงภูคำ หมู่ที่ 2 ก็หมู่ที่ 12 ผู้ใหญ่ชาติชาย ยาอุ่น พร้อมด้วย สต.บุญศรี ผาคุณ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ สำหรับโซนที่ 2 ประกอบด้วยหมู่ที่ 3 ผู้ใหญ่ราตรี แก้วเวียง หมู่ที่ 4 นะครับ ผู้ใหญ่สมจิต สุวรรณหงษ์ พร้อมด้วย สต.เทวิลงไปรำด้วยนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เสื้อลายเขียวๆ โน่นครับ สวยๆ โน่น ครับ ต่อมาเป็นโซนที่ 3 นะครับ หมู่ที่ 5 อบต. คำโบทองคำครับ หมู่ที่ 6 ผู้ใหญ่ปิยะ ดาอุ่น พร้อมด้วย สต.พิเชษฐ์ คำทองอินสอน ก็ได้ลงไปรำด้วยนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เห็นแต่งตัวมา กะสุธรรมนะครับ พร้อมด้วยท่าน สต.ทองเพชร นาพินนะครับ สต.คนสวยนะครับ ไม่ได้ลงไปรำครับ นั่งชมอยู่ครับ สำหรับหมู่ ตบท้ายรายการด้วยหมู่ที่ 9 ผู้ใหญ่สุทัศน์ ยาพงศ์ ปรบมือ พร้อม ครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็ ยังเดี๋ยวจะตีของให้หมู่ฟ้อนนะ หมู่บ่ตี หมู่ ข่อยบ่ได้ฟ้อนกับหมู่นะ เป็นปีเนี่ย
แห่กันกี่โมงครับ
4 โมงกว่า เริ่มตั้งแต่ 2 โมง
เหรอ
เอ้า แล้วนี่มาจากไหนอะ
สำเราอะ
โอ้ สำเราชื่อ
ช่องตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยว
ช่องไหนวะ
ตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยว
โอ้ นึกว่า
เอวเย่
เออ
<laughs> อันนั้นเขาไลฟ์สด
ไลฟ์สด
เออ ผมเป็นคนทำคลิป เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทำคลิปท่องเที่ยว
กับผม นายธนัท สำราญชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิบุญ พร้อมผู้นำชุมชนในพื้นที่ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าอิบุญ 3 เพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของตำบลท่าอิบุญ ในการจัดงานในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลท่า สถานีอนามัย รพ.สต. ตำบล ได้กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดการจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟไหว้เจ้าพ่อหมื่นปราบของชาวตำบลท่าอิบุญ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในลำดับต่อไปขอกราบอนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิบุญนะครับ ท่านผู้นำชุมชน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ได้เชิญผมมาเป็นประธานนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงเมื่อวานได้มาร่วมกิจกรรมประเพณีลานวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็สืบสานส่งต่อไปยังลูกหลานของพวกเรานะครับ ก็ต้องนำเรียนนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทางผู้ส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ต้องนำเรียนนะครับ การอนุรักษ์สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ตลอดจนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนถือเป็นหน้าที่และไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับ บั้งไฟใหญ่ๆ นะ อยู่ห่วงดอกเล็กๆ นะ น้องช่วยผู้ปกครองช่วยฝากดูแลน้องๆ เยาวชนนะครับ ที่เล่นบั้งไฟเล็กๆ เนี่ยนะครับนะ เพราะว่า ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ
สวยงามครับโอ้โห ทะลุเมฆแน่นอนครับดอกนี้ แต่มันจะกลับมาทางไหนครับดูด้วยนะครับ ถ้ากลับมาทางนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ
โอ้ยยังขึ้นอยู่นะครับ
ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด
โอ้โห ถวายเจ้าพ่อมือปราบปีนี้ครับ ครับดอกสวยงามมากครับ ไปแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ถ่ายกว้างครับถ่ายกว้างครับ ดีของมานั่งก็ได้ครับ
มา
นั่งก็ได้ครับ เชิญครับเชิญครับ นางงามก็ได้ครับ มาถ่ายรูปร่วมกับท่าน
โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานบุญบั้งไฟที่ ฝายศรีจันทร์นะครับก็ตำบลเป็นตำบลท่าอิบุญนะครับอำเภอ หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เปิด งานไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นกิจกรรมนะครับ มีวงดนตรี มาเล่นนะครับ ก็จัดงานใหญ่พอสมควรนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนครับชมบรรยากาศ ในงาน บุญบั้งไฟนะครับที่ตำบลท่าอิบุญอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ กันไป ยาวๆนะครับ วันนี้ไม่มีงานที่ไหนนะครับก็เลย จะ อยู่ที่นี่ทั้งวันเลย
ขอบคุณผู้ชายและคุณแรกกันแล้วกันครับผม พิเศษในรอบนี้กันแล้วกันนะครับนางไอของอาย มอบพิเศษนางไอคนสวยสุดสุดคนนะ ยังมันยังแก่นรอต่อสายแน่นนางไอของอาย นางไอ ของอาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวคนสวยครับผม เจอกันทีไรน่ารักตลอดเลยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณที่ใจให้น้องบีและชาวบ้านครับ
ขอบคุณไม่ตายที่ผลงานเพลงกันแล้วกันครับผม พิเศษผู้ไปทำงานอยู่ไกลบ้านกันแล้วกันนะครับ ผลงานใหม่ล่าสุดครับผมซิงเกิลใหม่ของอาจารย์ไหมไทยนะครับ ไปพัดถิ่นก็แล้วกันนะครับ
โอเคครับ นี่ก็ ผมมาอยู่ที่ วัดฝายศรีจันทร์นะครับ หรือว่าฝายศรีจันทร์นะครับ ก็ อยู่ ตำบลท่าอิบุญนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝายกั้นน้ำ แม่น้ำป่าสักนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง จะเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ เป็นปลายร้อนนะครับ ต้นฝนนะครับ ก็จะ มีน้ำสีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นน้ำแดงนะครับ มีคนเอาป้าบ่เนี่ยครับ อยู่นี่มีคนเอาป้าบ่เนี่ย เหรอ
ส่งมันป่าไม่ได้แดดน้ำฝนพี่น้อง เสียงแค้นจนมันสิเศร้าได้จังไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้เธอเป็นคนยึดครอง ที่เธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่า ดวงใจได้หมดนัก และไม่ยอมยายี ขอเสียงกรี๊ดให้นายกแจ็คหน่อยครับ ใครกรี๊ดขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราก็มาร่วมสนุกกันเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็จะมอบไฟแล้วก็
มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว ร้องเพลงให้ใจแข่งขัน รักหวานเป็นคืน ฟังเพลงยิ้มยิ้มพลางเดียวดายไป เสียงเพลง มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลง ดนตรีไม่มีแข่งขัน เป็นความจริงความฝันในดนตรี มีบรรเลงแห่งโลก ชีวิตจริง อันน้ำตาลงดงามคือความจริง สิ้นลมติดไป อีกหนึ่งรอบ มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงบทเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลง ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในงานบุญบั้งไฟในวันนี้ครับมีแต่รอยยิ้มกลับบ้านไปนะครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนี้นะครับที่ฝายศรีจันทร์นะครับ ก็ตอนนี้น้ำ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เนี่ยเด้อยามเธอมีแหงเธอว่างเงินหนาหนาตามก็รอและบ้านหลังทอบังอย่าใจน้องมาเลยเปบังกับเพชรเล่งขักอวยและบัดอาได้เป็นเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ละคนสิเปิดตามมาทำการแสดงคิดน้ำเธอเธอต้องได้คิดแล้วจะแม่นสาแลงใจ เสียงดีมีแฮงเสียงใจมีอย่าลืมไอ้ใดใดขึ้นสวรรค์รำได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงที่ฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอินไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสียเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เอินเสียเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง ขอบคุณครับตรงนี้สำหรับศิลปินสาวครับผมพี่น้อง
ไฟไหม้ผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวขี้เหงาขอเสียงได้แล้ว ไฟไหม้ผัวขอเสียงได้แล้ว แค่เดาละ ให้มันส่งไปก็ขออภัยเมื่อพันไม่ยาก ได้ยินแต่เสียง เออเออละพึ่งอยากไปเอ อาการใจจะยาก ละเมอนั้นถึงจะมาตอบฉันละเปิดมือเปิดฟังมาตอบในหายไปอายุกับเขาหรือว่าจะได้และเขาจากใจก็มาบอกกันแน่ ลูกสแกมือนี่เพื่อหักกับบอกแค่พูดเพื่อคิดถึงกับเพื่อบ่ได้แน่ที่ได้ ทองคำมันโหดแน่ใจขาดแท้ขาดเจ้านี้หน่อย อยู่กับเขา ว่า ว่าเอาสาว เด้อ มาหาเด้อมาหาเด้อจะเอาคนค่ะ ก็ว่าสิมาตลาดว่ามันเสียกันได้ละมาหัวไม่ กันมาหากันมาหาได้บ่จะเอา ลืมหัวเสีย พี่ชายาทำจังสี พี่ชายาทำจังสี เฮือนมีนี่บ่มีคนโก เป็นผู้ชายและเป็นคนสีแปลกๆนั่นมันแขกตาของพ่อ ใส่เส้นทอสตาก็ดี โจอย่างไรขอบ่มีเรือสี25พอดีอายุพอประ จะเดินทางแค่ฉะนั้นยังมารับตั้งกันทางตาวันขึ้นห้อง6 โมงตรง เขามีทางออก จอดชนะเธอสลับกลับไปแวะถ้าคิดแรกเลยเลือนแหลกตามเขาไป ทำที่ไหนก็มีแวว จนลงหัวซาน้ำหัวคนละซาจนลงหัวซาน้ำหัวคนละซาตาตะไลหากะของข้าผู้บักรวยไฟเสียถอยออกหาเดินตาซาน้ำหัวกากันแล้วงั้นเลยตายไอ้ทั้งพวกต้องกันมาหัวแฟนแฟนบุกโบกับโซ แต่ต่อมาเป็นหุ่นปานในรักโกแต่ต่อมาเป็นหุ่นอังเดสบอยอากาตอนหมอลำพุส สบอยอากาโอ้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 เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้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 เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบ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  โอ้โอ้โอ้เริ่มหัวสิบเริ่ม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 หัวสิบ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  คนรวม เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบ โอ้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 เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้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 เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบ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 โอ้โอ้โอ้ละนาย ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เป็นพวกเพิ่นและบ่ให้เกิดปัญหาสามบ่ลำเพื่อนเอานี่ก็ยังเธอแอบเสียวใจ ออกกับเธอเป็นโซพันแล้วมาบ่าวสวรรค์หัวใจ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ มารอดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปที่ตำบล ไหนนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
มาต่อด้วยรัก